สวัสดีพี่น้อง <laughs> เห็นก้นหม้อบ่เนี่ย ค่อยค่ำยามแลง ดังไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำจ้า บ่ได้นึ่งข้าว มื้อนี้บ่ได้นึ่ง สิหุง แต่ว่าสิดังไฟไว้เฮ็ดกับข้าวล่ะค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันต้องได้ดังไฟ นึ่งบ่นึ่งก็ต้องได้ดังคือเก่า ดังไฟสิต้มข้าวหมาก่อน อุ๊ย บ่แม่นหม้อนี่ <laughs> หม้อนี่แหม หม้อแบบนี้แหม อยู่พู้น ไปเอามาไป อันนี้เอาไปไว้ อันนี้บ่แม่น ไปเอาหม้อนึ่งนี่เด้อ พู้น อยู่พู้น ไปเร็วๆ พู้น หม้อ เอาหม้อแนวนี้ ไปเอาอยู่พู้น ไปเอามา อันนี้ไปไว้คือเก่า บ่แม่น ไปเร็วๆ เร็วๆ เอาไปไว้ เอาไปไว้ เอาไป ใส่เพิ่นไปเอาหม้อข้าวหมาเลย ไฟสิต้มข้าวหมาก่อนอื่น คิดบ่ออก จักสิเฮ็ดหยังกินแลง พี่น้องคะ จักสิได้หยังกินแลง คิดบ่ออก บอกบ่ถูก ก่อนอื่นก็ดังไฟซะก่อนเนาะ คนดังเด้นี่ มาเป็นคนดัง มาเป็นคนดังแน่ ให้เป็นคนดังแน่ ให้ดังแน่จักเทื่อ ให้ดังแน่ คนดัง คนดัง มาพี่น้อง โอ้ย เห็นว่าผู้ฮ้ายก็ดังไฟติดอยู่เด้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาทักทาย มาทักทายสบายดี สุผู้สุคน มาพร้อมก้นหม้อ